สวัสดีค่ะ มาพบกันในเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้จะมาทำอาหารเช้าแบบเร็วๆ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเอ่อเป็นแป้งที่สำหรับทำแพนเค้กนะคะ ซึ่งซื้อในห้างที่นี่นะคะจะประกอบไปด้วยส่วนผสมอยู่ตรงไหน ส่วนผสมของแป้งนี้ของแป้งนี้นะคะ จะมีแป้งข้าวโพดบัควีตแป้งอัลมอนด์แป้งมะพร้าว แล้วก็ hemp protein นะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็โกโก้ maca powder แล้วก็อบเชย แล้วก็ baking powder นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเพื่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าคือไม่มี เห็นหรือเปล่านะ อันนี้จะไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็วิธีทำ วิธีทำเขียนว่าให้ใช้ไข่นมแล้วก็ apple cider แล้วก็น้ำมันสำหรับทำแพนเค้กนะคะ แต่ว่าวันนี้ดาจะมา mix จะดัดแปลงสูตรนะคะ โดยการใช้กล้วย เพิ่มกล้วยเข้าไป แล้วก็เราจะไม่ใส่นมนะคะ เพราะว่ามันแฉะก็อันนี้กล้วยที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ กล้วยยิ่งยิ่งดำยิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้เค้กแพนขนมของเราอะค่ะ มันมีรสชาติหวานโดยธรรมชาติ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ส้อมนี่แหละค่ะ บดให้มันละเอียดเมื่อกล้วยละเอียดเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง จากนั้นก็คนไข่ให้เข้ากันอีกค่ะ เมื่อไข่กับกล้วยเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะโดยเราจะไม่กะปริมาณนะคะ แบบใส่แบบมั่วๆลงไป กะว่าสำหรับ แพนเค้กหนึ่งแผ่นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีข้าวโอ๊ตก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปก็อร่อยนะคะ
กลิ่นหอมมากค่ะกลิ่นธรรมชาติ แบบไม่ต้องปรุงแต่ง
เราก็ใส่ ส่วนผสมลงไปเลย ระหว่างนี้เราก็มาทำกาแฟ ทานกันนะคะ โดยอันนี้เป็นเครื่องตีนมของ เนสเพรสโซ่นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นกาแฟที่เราจะใช้ในวันนี้ แล้วก็นมแมคคาเดเมียนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น เครื่องทำ กาแฟของ เนสเพรสโซ่ นะคะ เลยเราจะมาใส่นมลงไปใน เครื่องตีนมนะคะ ซึ่งจะมีระดับ ของนมอยู่นะคะ ว่าเราจะต้องการนมเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ปิดฝานะคะ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปที่เครื่องนะคะ แล้วก็กด ถ้ากดค้างไว้ จนเป็น ถ้าเป็นสีเขียวอ่ะ เออ สีฟ้าก็คือจะเป็นนมเย็นนะคะ ถ้าเป็นสีแดงจะเป็นนมร้อน แต่วันนี้เรามาตั้งโปรแกรมนมเย็นนะคะ จากนั้นเราก็มาทำกาแฟกันนะคะ โดยการเอากาแฟแคปซูลเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องแล้วก็ ปิดนะคะ จากนั้นเราก็ เราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะคะ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งค่ะ กลิ่นหอมทะลุจอเลยนะคะ ตอนนี้แพนเค้กของเราก็สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กาแฟประมาณนี้นะคะ แล้ว เราก็ ใส่นมลงไปนะคะ อันนี้คือหน้าตากาแฟของเรานะคะ หน้าตาแพนเค้กของเรานะคะ ใส่จานกันเลยค่ะ หน้าตาแพนเค้กของเรานะคะ กับนม ที่ทำจากกาแฟแมคคาเดเมียนะคะ มาชิมแพนเค้กของเรากันดีกว่าค่ะ อืม ถ้าเราอยากได้ความหวาน มากกว่านี้เราต้องเติม ไซรัปลงไปนะคะ ก็คือเป็นไซรัปเพียวๆที่ไม่ได้ผสม น้ำตาลนะคะ แต่เขาจะมีปกติ ไซรัปจะมีน้ำตาลสูงอยู่แล้วนะคะ อืม เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ แต่เดี๋ยวครั้งหน้าดาจะ ทำเป็น แบบใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอาจจะหาอุปกรณ์ทำง่ายกว่านะคะ ข้าวโอ๊ตกับกล้วยก็อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม ที่นี่ฝนตก ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็เลยต้องอยู่บ้านนะคะ หมดแล้วนะคะ ชนแก้ว